ยายเลี้ยงยายเลี้ยงขนมไหนถุงขนมอยู่ไหน
อ่ะ ยายเลี้ยงขนม
นี่ไงยายเลี้ยงขนมนะจ๊ะเด็ก
อ่ะแม่กับแบ็คกราวแบ็คกราวเป็นแมวแบ็คกราวเป็นแมวกำลังเลียวเบิ่ง
ๆเออ
นี่
แมวแมว
อร่อยแล้วใช่ไหมฉันจะไม่แกะ ยายเลี้ยงขนม
ยายเลี้ยงขนมแล้วจ้ะเด็กๆเนี่ย
โอ้ย โอดา อ่ะ
อ้าว พูดอ่ะ เอ๊ะไอจีมาก่อนเพื่อน เออ พูดอ่ะพูดอ่ะพูดอ่ะ
อาบีก่อน
เออแบ่งกันกิน
ให้บีก่อน
มีอยู่ถุงเดียวกินบ่อยก็ไม่ได้ใช่ไหมขนมนี่น่ะ
ใช่ ต้องไม่ให้เยอะ
อืม อืม
อ่ะน้องแชร์
ว้า แหลบลิ้น
น้องแชร์
แชงแชง
น้องแชร์หันหน้ามาหน่อย
อืมโอ้ยตาดำปีเลยตาลำไย พูดอะพูดอะพูดอะโอ้ยจะเป็นเพิ่นกินคือเนาะ
น้องแช งอ่ะน้องลิ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฟูจิอย่าเพิ่งให้ลิก่อน
เออ ลี ลียังไม่ได้กินจิอย่าเพิ่ง
ให้ลิก่อน
โอ้ลีไม่ค่อยงกเหมือนเพื่อนใช่ไหมลีเนี่ยอ่ะ
อืมลิขี้เกรงใจ
เออโดย
คนรอเนาะ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งเจ้าจิ
จี อย่าพูดไรฟูจิมึงนี่
จิ
คุณนะพ่อว่ออีหลีเด้
ป๊าดจมมือพร้อมยานไม่ได้กิน
โอ้ย เลฟเธอ
ไอ้หน้ากลม
อาบิอาบิทางนี้ลูก
พูดนะพูดนะโอ้ยแย่งกันกินเนาะซุมเจ้านี่
แซ่บหลาย
เออ
แซ่บนัว
แซ่บนัวแซ่บนัว
อ่ะน้องแช ง
โอ้ เอา
อันนี้มันมีวิตามินอะไรมันทำให้ลดความเครียดด้วยนะอันเนี้ยขนมอันเนี้ย
ตา ใช่ไหม
อืม
เหมือนช็อกโกแลตเลยใช่ไหม พูดอะสี่โตค่ะร้านฉันสี่ตัว
อ่ะ อ่ะอ่ะ อย่างนี้ด้วยนะอันนี้อ่ะ
เออ
อย่าไปย่านมันนะฟูจินะเป็นอย่างกินรสแล้วเนาะ
อืม
อ่ะฟูจิอ่ะ
ไหว นี่แหละสอีนี่แหละชอบ
อ่ะน้องแชงอ่ะแชงอ่ะเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่บีก่อน
เอาเรียงคิวไม่ถูกแล้วทีนี้แม่เธอ
บียังไม่ได้ เอองง งงมากแย่งกัน
อืม อืม อืมอืม
เอาแชง น้องแชงมา
อืม
น้องแชงมา แชงมา
ฟูจิ
<laughs> ฟูจิตลอดเวสาวตะกะเนาะ นั่งเป็นสาวตะกะอ่ะนี่อ่ะ นี่กินมั้ง นี่ยืนโชว์ดินี่ยืนโชว์
ไอ้ ไอ้ลีไม่แย่งติ
นี่ยืนโชว์ดิเออยืนโชว์หน่อยลูกโอ้
พอดาพอดาพอดา เฮ้
คนหล่อเนาะ
ย
หล่อสุด
ยืดสุดเต็มที่
หล่อสุด
พอดาโอ้โหย
หล่อ
เออ
เก๊กขนาดมึง
อ่าหนึ่งสองสาม
อย่าเพิ่งอ่ะ
ฟูจิ
อ่ะจิเก็บเก็บงานเก็บงาน
เออ เอ
ฟูจิก็ยืดได้คือกันนะ
เดี๋ยวมันก็เอามือมาเอายืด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 เจ้าจ
อ่า ขาหลังไม่ค่อยดีค่ะยายขาหลังไม่ค่อยดีสิ
ี เหรอ ขาเป็นอะไรไม่จิ
เหมือนไม่มีแรงนะฟูจิ
เอา ไม่ใช่โดนตะปบเหรอ
อ๋อไม่ไม่ไม่ใช่
อืม
น้องน้องบิ
อืม
สาวบิตัวนี้นะสาวเถาด้วยนี่
บี โอ้ยสาวสาวจังไหนนั่งได้ผัวอยู่เด้อ
ได้ผัวได้ลูกนะ
เออ
หมดแล้วลูกอ่ะ
หมดแล้ว
อ่ะน้องชาย
เงียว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 
ไหนเป็นยูทูบเบอร์เลี้ยงขนมหลานดิ
เออ เอาเออ
ดูยูทูบเบอร์เลี้ยง
เอาเบิดแล้วสู
มีอีกอยู่แต่ว่าไม่อยากให้กินเยอะไง
เออ กินเยอะไม่ได้
อ่า มันจะติดลูกมันจะเปลือง
เออ โอเคนะแม่เธอไปเก็บแล้วบ๊ายบายสิทีนี้น่ะจุ๊บจุ๊บเร็ว พูดอ่ะ เฮ้ยเนาะ จะเป็นเล่า เอา อิ่มแล้วใช่ไหม จิอิ่มหรือยังเจ้าจิเอายิ้มกินอาหารต่อดูสิ กินเก่งเนาะ
หาลุงเด่นนั่น
เจริญอาหารใช่ไหม
เออมันกินเก่งแม่มันอ้วนกว่าชาวบ้านเลยนะจ๊ะ
เออ <laughs>
ฟูจิ ฟูจิ
อ้วนกว่าเพื่อนพูดอ่ะ ฟูจิ อร่อยไหม
ก้มหน้าก้มตา
เออ เด้อ
ฮะก้มหน้าก้มตา
เออก้มตาก้มตากินอย่างเดียว
บ่หน บ่หน
พูดแล้วฟูจิ นี่ไง โอ้โหรู้จักชื่อตัวเองอีกแล้วจ้ะ
<laughs>
ผ่าน <laughs> อันนี้แมวตัวโปรดนะคะที่แมวตัวโปรด แมวตัวโปรดของหมาม่า ใช่ไหมลิจิเออเอออยากแต่เขาได้ลืนอ่ะนี่พ่อบอกมาแล้วพี่
อืมอีหลี
นี่
มีตาค่ะ
กลัวเขาได้ลืนใช่ไหมฮะ
เขาได้ลื่น
อืม ลิ จะมันเก๊กเนาะไอลิก็ได้
คนรอ
เจ้าลี เจ้าลีคนหล่อพวดบ่ให้จับ
วันน่ะยิงด้วยยิงด้วย
นี
ห่วง่โตว่าสั่น
พูดได้เพิ่น
สั่น
พวด <laughs>
คนรอเนาะ
อะไรวะ
แต่งโต
แต่งตัวอีกแล้วโอ้เพิ่งเห็นไอลิแต่งตัวนะเห็นแต่ตัวอื่น <laughs> พุ่น ด
มานี่อีสิอุ้มีลีให้เบิ่ง
กลัวแต่ไม่หล่อเอามาอุ้มมาอุ้ม
แล้วฉันจะอุ้มลีให้ดู
อืม ลูกชายของฉันดิ
ลูกชายของฉัน หล่อไหมคะ
<laughs> โอ้ยกะรอละเนาะ เนี่ย
นี่แมวหล่อนะคะ
บื้อ
นี่เป็นแมวหล่อนะคะ
ว่ะพวนพวนพวน
หล่อไหมคะ หล่อไหมคะ
เอ้ยป่านคนเนาะคน ตัวบักใหญ่บักตี โอ้ยนึกว่าคนนะจ๊ะคุณลิ เออ เอา
ว่าให้ไผอุ้มเด้อนอกจากแม่สิ
ติ
เอาเอาเอาใจเย็นลูกใจเย็น กินซีเรียลเชอร์รี่วีท ไม่อ้วนนะคะ กินอันนี้ไม่อ้วนนะ นี่ น้องม่วน ไม่อ้วนนะ แต่ว่าดูชุด ได้ดูดูสภาพ ไม่อ้วน
ค่ะ นี่ก็คือ แม่แมวทั้งสี่นะคะเพื่อนๆ แล้วก็ เจ้าแพรี่ด็อกอีกหนึ่งตัวค่ะ ก็มีอาชีพ เป็นแม่ค้าอยู่ในตลาดนัดนะคะ นางบอกว่านางมีความสุขดีนะคะ ในการใช้ชีวิตแบบนี้ค่ะ นั่นก็คือนี่แหละค่ะ ชีวิตของแม่ค้ากับสัตว์เลี้ยง ทั้งห้าตัวค่ะเพื่อนๆ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
อันนี้ร้านตำแซ่บนัว
อืม
ร้านตำแซ่บนัวร้านประจำ